สวัสดีครับวันนี้เฮาปั่นจักรยานมาเลาะอีกแล้วครับสามคน ป้องกันดีแน่นะครับทั้งแดดทั้ง ก็ร้อนอยู่ครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้มันร่ม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างหลังครับไกลๆอยู่เมืองอันซันเกาหลีครับ มื้อนี้ก็ วันหยุดฤดูร้อนครับหยุดสี่มื้อ ก็เลยได้มีโอกาสมาเบิ่ง สระบัว สระบัวเกาหลีครับ เสียงนกบัดนี้ ครับอากาศร้อนแหน่จักหน่อยครับ ในน้ำกับปลา ปลาครับใสๆเนี่ย เห็นบ่ซูมไปเบิ่ง นี่ปลา บัว เขาเอิ้นบัวหลวงแม่นบ่ครับบัวเนี่ย ที่มันกินหมากมันได้ ตอนนี้ก็มีดอก เต็มสระ อ๋อครับความเร็วครับ อืมสุดยอดเลย <laughs> แต่ว่าก็ให้เบิ่งวิวงามครับ ตอนตอนนั้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลที่เขาไปเมื่อนั้นแหละครับเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆว่าเห็นบ่ นี่ครับสนามฟุตบอลอันซันกรีนทาวน์ ที่เราไปเมื่อนั้น ส่วนน้องนี่ก็จะ ทางนี้บัวบ่มี ห้าม ห้ามว่ายน้ำ โอ้ปลา ปลาบ่อน ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น คอนโด เรือพาร์เทอร์ เกาหลีมีเงินแหน่จักหน่อยก็สิอยู่หั้นครับ ตกปลานี่ก็สิคักว่ะ มึงดูหน่อย ปลาอยู่ในหญ้าครับ โอ้ยอยากให้เห็นน้ำด้วยเนาะ โตใหญ่นะ มาสามคนครับมื้อนี้